เปิดฝากระโปรงมาเจอเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของค้ำโช้คฝากระโปรงนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมีไม้ค้ำนะครับ เปิดมาแบบนี้เลยนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เราให้มาเป็นฟังก์ชันแบบระบายความร้อนด้วยไฟฟ้านะครับ บอกเลยนะครับหนึ่งเดียวในรถกระบะเลยครับที่เป็นระบบระบายความร้อนแบบนี้นะครับ หายากนะครับที่ล้อด้านหลังนะครับ จะเป็นดิสเบรกหลังนะครับ วัดแรงดันลมยางตัวนี้ก็ให้มาด้วยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ D เดินหน้าครับ ถ้าลูกค้าอยากขับแบบเกียร์ธรรมดาเนาะผลักเข้าหาตัวได้เลยนะครับ ดันขึ้นเพื่อเพิ่มเกียร์ได้เลย ดันลงเพื่อลบเกียร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ใช้งานง่ายครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด 6 speed ด้วยกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MG Able นะครับ พบกับเอิร์ธคนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับเราจะพามาดูรถนะครับ ที่ใช้คำพูดนี้ดีกว่า รถ SUV นะครับในร่างรถกระบะโอ้โหหน้าตามันเป็นยังไง มันมีด้วยเหรอรถแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยเนาะกับเจ้า MG Extender นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเจอกันเลยนะครับ นี่นะครับพี่ยักษ์ใจดีของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ดูการออกแบบด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ออกแบบใหม่หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ใช้คำว่าเฉียบดีกว่าตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ไปดูที่ตัวในส่วนของตัวฟังก์ชันกันนะครับ ด้านหน้านะครับจะออกแบบแบบนี้เนาะ ด้านบนนะครับจะเป็นไฟ LED Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้เราให้มากับในรถ Extender ทุกรุ่นเลยนะครับ จะได้ตัว LED Daytime ทุกรุ่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของการออกแบบกันชนนะครับ ด้านหน้านะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ พร้อมโลโก้ MG เห็นไหมครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนไฟหน้าเอ๊ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมไฟหน้ามันออกแบบมาอยู่ในกันชนครับ แจ้งแบบนี้ ในส่วนของตัวรถกระบะเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่สูงนะครับ แล้วก็ใหญ่นะครับ ไฟหน้าเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับเพื่อนร่วมทางนะครับในการใช้งานนะครับ ตัวนี้เราเลยออกแบบมาไว้ที่กันชนนะครับ มีทั้งหมด 3 ช่องนะเพื่อนๆ ด้านบนเนี่ยครับแนะนำก่อนนะครับ ในส่วนของด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟต่ำนะครับ ไฟสูงจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นในไฟมุมกว้างนะครับ ข้อดีของที่การออกแบบในการออกแบบไว้ในตรงกันชนนะครับ ก็คือเราจะไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับ ทำให้ขับขี่ ได้อย่างปลอดภัยนะครับ บนถนนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมโอเคนะครับ ด้านหน้านะครับ ตามนี้เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันเลยนะครับ สักครู่นะครับผม โอเคครับ ฟังก์ชันแรกนะครับของการขายรถ Extender นะครับ เปิดฝากระโปรงมาเจอเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของค้ำโช้คฝากระโปรงนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมีไม้ค้ำนะครับ เปิดมาแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งในฟังก์ชันนะครับที่บอกว่าเป็นรถ SUV นะครับให้มาแบบนี้นะครับ มาดูที่เครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับดีเซลเทอร์โบนะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ มาที่แรงม้านะครับ 161 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิด 375 นิวตันเมตร มาเป็นแบบ flat torque ด้วยครับเพื่อนๆ flat torque คืออะไรครับ แรงบิดมาในรอบต่ำนะครับ แล้วก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้มาที่ 1,500 รอบถึง 2,400 รอบต่อนาที แสดงว่าแรงบิดตัวนี้ดีมากนะครับ เพื่อนๆต้องมาลองขับเนาะตัวนี้อาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นเครื่อง 2,000 แล้วมันจะขับไหวหรือเปล่า มาลอง test ดูนะครับ ตรงนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 speed ด้วยกันนะครับ พร้อมโหมด manual มีเกียร์ธรรมดาให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งครับที่จะต้องขายไม่ขายไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เราให้มาเป็นฟังก์ชันแบบระบายความร้อนด้วยไฟฟ้านะครับ บอกเลยนะครับหนึ่งเดียวในรถกระบะเลยครับที่เป็นระบบระบายความร้อนแบบนี้นะครับ ปกติเนี่ยระบบระบายความร้อนของรถกระบะเนี่ยมันจะหมุนทำงานตามรอบของเครื่องยนต์นะครับ ฉะนั้นเวลาเราดับเครื่องเนี่ย เครื่องก็ดับพัดลมก็ไม่ทำงานนะครับ ระยะยาวนะครับ ตัวเครื่องเองหรือตัวเทอร์โบเองเนี่ย อายุการใช้งานอาจจะค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ของเราเนี่ย ใช้งานแบบรถเก๋งเลย ดับเครื่องปุ๊บนะครับ พัดลมไฟฟ้าจะทำงานอย่างต่อเนื่องถ้าในระบบความร้อนยังมีอยู่นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันเดียวกับของรถเก๋งเลยนะครับหนึ่งเดียวนะครับ โอเค วิธีการปิดครับก็ง่ายๆครับตัวนี้นะครับ ปุ๊บ อ่ะดันลงมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างรถนิดนึงนะครับ ด้านหน้าหล่อแล้วนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับจะมากับล้อแม็กครับขอบ 18 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ รัดยางนะครับ ตัวนี้ให้Bridgestone มาเลยนะครับผมขนาดหน้ายางก็คือ 255 60 นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ บันไดอะไรให้มาเรียบร้อยนะครับ ขายอีกครับ ด้านหลังครับล้อหลังนะครับ เป็นดิสเบรกหลังนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เป็นดิสเบรกหลังนะครับรถกระบะในประเทศไทยนะครับ หายากนะครับที่ล้อด้านหลังนะครับ จะเป็นดิสเบรกหลังนะครับ โอเค มาชมท้ายกันนิดนึงนะครับ ด้านท้ายออกแบบมานะครับ อันนี้ก่อนเลยนะครับ ฝาปิดกระบะท้ายนะครับ เราให้มาทุกรุ่นเช่นกันนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับ ส่วนไฟท้ายครับก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ MG นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับ สีแดงเห็นชัดเจนสวยงามนะครับ รถคันหลังมองมาเห็นรถเราชัดเจนแน่นอนนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหลังนะครับรถกระบะเราก็มีไฟตัดหมอกหลังให้มาด้วยนะครับแบบนี้นะครับโอเค สัญลักษณ์ครับตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับ Bit Dynamic นะครับตัวนี้นะครับก็จะทำให้เพื่อนๆสื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นรถอังกฤษนะตัวนี้นะครับตัวนี้ Bit Dynamic นะครับ โอเค อันดับต่อไปเดี๋ยวเราไปชมในรถกันก่อนว่าไอ้รถ SUV ในร่างรถกระบะเนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรเราให้ดูกันบ้างเชิญในรถเลยครับผม ปกติจะต้องขึ้นรถเลยนะครับวันนี้ขอขายภายในก่อนนะครับดูนะครับสังเกตนะครับภายในจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสีน้ำตาลดำนะครับ มาพร้อมกับนะครับด้านหน้านะครับจะสังเกตนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าคอนโซลบุนุ่มนะครับเป็น soft touch นะครับในรถกระบะเดี๋ยวจะค่อนข้างที่จะหายากนะครับถึงบอกว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันนะครับ ขออนุญาตขึ้นรถครับ โอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันเลยเนาะเรามาดูฟังก์ชันในรถกันดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะครับก็เป็นแบบปุ่ม push start แล้วนะครับเราสามารถกดปุ่ม push start ได้ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ โอเคครับอันดับต่อไปนะครับก็คือจะในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นขนาด10นิ้ว นะครับ มาพร้อมกับระบบ iSmart นะครับตัวนี้เนี่ยหน้าจอจะค่อนข้างครบเลยเหมือนเราใช้รถเก๋งทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแผนที่เองนะครับเราก็มีมาให้นะครับจะเป็นของในส่วนของ TomTom ตัวนี้นะครับเป็นออนไลน์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการ ลิงก์หน้าจอต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay นะครับ Easy Connect นะครับของ Android เราก็มีมาให้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกยังมาพร้อมกับระบบ iSmart นะครับเพื่อนๆจะ สามารถหารถหรือสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับได้จากรถคันนี้เลยนะครับซึ่งจริงๆเป็นเจ้าแรกนะครับที่รถกระบะครับใส่ระบบแบบนี้มาให้เลยนะครับ โอเคหน้าจอ10นิ้วเห็นชัดเจนนะครับในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับก็จะเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตรงนี้เลยนะครับจะเป็นไฟหน้าแบบเป็นระบบปรับอากาศแบบออโต้นะครับใช้งานง่ายนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีโหมดต่างๆมาให้นะครับให้เพื่อนๆได้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของโหมด Eco ตรงนี้นะครับหรือว่าเป็นโหมด Power นะครับ ต้องการอัตราเร่งแบบไหนหรือประหยัดแบบไหนเลือกใช้โหมดตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในระบบของการปิด ระบบ traction control นะครับหรือว่า ระบบนะครับควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะมี แนะนำการใช้งานให้ดูด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว HAS นะครับ ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ หรือระบบ HDC นะครับ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน รถเราเนี่ยก็ให้มาด้วย ปกติรถทั่วไปถ้าเป็นในคลาสเดียวกันเนี่ย ลูกค้าอาจจะต้องซื้อในตัวที่เป็นรุ่นท็อปที่เป็น 4 wheel นะครับ ระบบพวกนี้ถึงจะได้นะครับ แต่ของเราเนี่ยได้ตั้งแต่รุ่นกระบะยกสูงเริ่มต้นเลย ลูกค้าก็จะได้ระบบพวกนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันใช้งานง่ายหรือใช้งานยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ถัดมาครับจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ หน้าปัดของตัวรถนะครับ แจ้งแบบนี้ครับ ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างที่ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอ multifunction display นะครับ ก็จะมีวัดค่าต่างๆครับ น้ำมันในถังเหลือกี่กิโลนะครับ การเตือนนะครับเข้าศูนย์นะครับ ระยะเข้าศูนย์นะครับ ค่าเฉลี่ยในการวิ่งด้วยความเร็วนะครับ ความเร็วขึ้นเป็นดิจิตอลนะครับ วัดแรงดันลมยางตัวนี้ก็ให้มาด้วยนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นในส่วนของทริปต่างๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันเราให้มาครบเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้จากหน้าจอของเราเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับที่เป็นไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับ เป็นไฟหน้าอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่แพ้กันครับที่ปัดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัติแทบไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับ อัตโนมัติหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ก็ให้ multifunction มานะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็นการปรับหน้าจอวิทยุนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ปรับหน้าจอวิทยุ ส่วนทางซ้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นควบคุมความเร็วอัตโนมัติเห็นไหมครับ ฟังก์ชันของรถเราเนี่ยให้มาครบเลยทีเดียวนะครับ สามารถล็อกความเร็วได้จากตัวพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ทีนี้ ขออนุญาตนะครับเล่าของในส่วนของฟังก์ชันของเกียร์บ้างนะครับ เมื่อกี้ที่เอิร์ธแจ้งไปเนี่ยของเราเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 speed นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว manual mode ด้วยนะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ D เดินหน้าครับ ถ้าลูกค้าอยากขับแบบเกียร์ธรรมดาเนาะผลักเข้าหาตัวได้เลยนะครับ ดันขึ้นเพื่อเพิ่มเกียร์ได้เลย ดันลงเพื่อลบเกียร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ใช้งานง่ายครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด6 speed ด้วยกันเลยนะครับ มีทั้งหมด 6 เกียร์นะครับ ก่อนไปด้านหลังนะครับ ขออนุญาตเล่าถึงตัวฟังก์ชันที่มากับ รถในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ขออนุญาตเล่าละเอียดนิดนึงนะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ จะมีในส่วนของระบบ ABS นะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับ EBD นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ EBA นะครับ เสริมแรงเบรก SCS นะครับ ควบคุมการทรงตัวนะครับTCS ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ HAS นะครับ ออกตัวในทางลาดชันนะครับ HDC นะครับ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันเยอะมากครับ แถมให้อีกอันครับ TPMS ครับ เขาเรียกว่าระบบวัดแรงดันลมยางนะครับ มันเป็นรถ SUV ชัดๆมันไม่ใช่รถกระบะเลยนะครับ โอเค เพื่อนๆฟังแล้วก็ยังแบบทำไมมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับ กว้างมาก ที่สุดในคลาสครับ กว้างที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเชิญครับผม ครับดูจากภาพจริงนะครับรีวิวจริงครับไม่มีการอวยนะครับ ตัวเอิร์ธนะครับไม่ได้ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ดูจากตัวหรือดูจากห้องโดยสารขออนุญาตขึ้นนั่งให้ดูนะครับผม ขึ้นง่ายนะครับมีที่จับนะครับ อึ๊บ เป็นไงครับอันนี้ไม่ได้อวยจริงๆครับนี่ เหลือเยอะแยะนะครับขานั่งสบายนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวที่เท้าแขนตรงนี้ให้ด้วยนะครับ โอเคนั่งเหมือนรถเก๋งเลยสบายสังเกตที่ศีรษะด้านบนจะค่อนข้างเนี่ยเหลือเยอะมากนะครับประมาณคืบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มากับฟังก์ชันที่แบบค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนรถ SUV อ่ะอย่างที่บอกนะครับนี่เป็นแอร์ด้านหลังนะครับให้มาด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กไฟ 12 โวลต์นะครับก็ลูกค้ามีโทรศัพท์หรืออะไรที่ต้องชาร์จใช้งานจากด้านหลังได้เลยไม่ต้องไปแย่งจากด้านหน้านะครับ ตรงนี้อยากให้ลูกค้ามาลองดูรถจริงนะครับว่า มันกว้างขนาดไหนแต่ดูจากภาพแล้วก็ บอกได้เลยว่ากว้างจริงๆนั่งสบายครับเดินทางไกลสบายมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเมื่อยล้าอะไรมาลองนั่งดูนะครับโอเค เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับฟังก์ชันเจ้ารถ MG Extender ของเรานะครับรถ SUV ในร่างรถกระบะนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามีติดกันไว้เรื่องนึงเนาะในส่วนของควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับหรือระบบ ออกตัวในทางลาดชันนะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีการใช้งานยังไงเดี๋ยวเราจะพากันไปดูเนาะว่า มันใช้งานง่ายขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวยังไงไปติดตามชมนะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันโอเคครับ